ครับทุกท่านคลิปนี้นะครับมีความรู้มาฝากเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนสายพานไทมิ่งเส้นใหญ่นะครับของ Mitsubishi แอล สองร้อย นะครับเฉินหลงไซโคลนสตาร์ด้าอ่าเลขเครื่องนะครับ สี่ ดี ห้าห้า สี่ ดี ห้าหก นะครับยาวไปจนถึง Mitsubishi Titan กันเลยทีเดียว ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็น Mitsubishi แอล สองร้อย สี่ ดี ห้าห้า เฉินหลงนะครับน่าจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย ซีซี นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับทีนี้เรามาดูนะครับสายพาน Mitsubishi แอล สองร้อย สตาร์ด้า นะครับ Mitsubishi แอล สองร้อย สตาร์ด้า นั้นนะครับใช้สายพานเส้นใหญ่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม ฟันนะครับอ่าเส้นเล็กนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ ฟันนะครับเป็นชนิดฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองแบบเหลี่ยมหรือว่าฟันละเอียดฟันเล็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะดูดีๆเลยตามนี้เลยนะครับอ่านี่ก็ถ่ายภาพมาให้เห็นพอดีนะครับช่วงนี้มิตซูบิชิเข้าเยอะ <laughs> นะครับเอานะครับต่อไปก็จะเป็นสายพานไทมิ่งนะครับของเฉินหลงนะครับตัวเฉินหลงนี้ตามคู่มือนะครับตามบริษัทผู้ผลิตสายพานเขาบอกว่าอ่า ซี ดี ห้าห้า เนี่ยเฉินหลงเป็นฟันกลมนะแต่ผมมองตอนนี้นะครับ ผมมองตอนนี้เป็นเหลี่ยมนะครับทุกท่านผมมองยังไงมันก็เป็นเหลี่ยมนะครับสำหรับสายพาน สี่ ดี ห้าห้า นะครับอ่าผมไม่มองว่าเป็นกลมเลยนะครับเพราะว่าดูอย่างนี้ยังไงมันก็เป็นฟันเล็กนะครับอ่าแล้วก็อ่าดู ช่วงท้องตัว ยู นะครับช่วงท้องตัว ยู ของอ่าฟันเฟืองนะครับมันไม่โค้งนะครับมันค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆอ่ะเท่าที่ดูนะ ซึ่งทั้ง สี่ ดี ห้าห้า สี่ ดี ห้าหก นะครับอ่าเฉินหลงไซโคลนสตาร์ด้าตำแหน่ง mark อยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นลูกรอกก็ใช้ร่วมกันทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆในห้องนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับอาจจะต่างกันแค่นะครับสายพานเป็นฟันกลมกับสายพานฟันเหลี่ยมแค่นั้นเองในส่วนของสตาร์ด้าจะแตกต่างออกไปอีกนิดนะครับก็คือสายพานเส้นเล็กนะครับจะเป็นเก้าสิบฟันนั่นเองนะครับเป็นฟันเหลี่ยมเก้าสิบฟันนะ เอานะครับทีนี้ก็กลับเข้ามาสู่เรื่องของเรากันบ้างในขั้นตอนของการประกอบสายพานไทมิ่งเส้นใหญ่นะครับอของ Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone สี่ ดี ห้าหก นะครับอ่าหนึ่งร้อยหกสิบสาม ฟันกลมนะครับสำหรับ Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone นะเป็นฟันกลมนะเอานะครับอันดับแรกเลยนะครับในเมื่อเราพูดถึงนะครับสายพานฟันกลมฟันเหลี่ยมเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเราสั่งมาถูกหรือมาผิดนะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนะครับฟันเฟืองมันใกล้เคียงกันมากนะ เอานะครับให้เพื่อนๆเอาสายพานมาคล้องกับแคมในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเราคล้องกับแคมแบบนี้นะครับแล้วเราก็นะครับนี่นะครับลูบดูนะครับสายพานของเรานั้นนะครับปีนล่องหรือไม่ลงล่องสนิทดีไหมนะครับอ่าถ้าสายพานมันผิดรุ่นผิดเบอร์นะครับมันจะไม่ลงล่องกันนะครับเพื่อนๆมันจะลงล่องอยู่สอง สาม สี่ ห้าล่องช่วงแรกนี่แหละนะครับต่อไปมันก็จะปีนล่องแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับเราสามารถทำการตรวจเช็คแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเราไปฝืนดันเข้ากดเข้านะครับอ่าอันนั้นก็คือไม่ใช่แล้วแหละแต่อันนี้เรามือลูบเฉยๆมันก็อ่าเข้าไปสนิทแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการดูนะครับว่าเราสั่งสายพานมาผิดรุ่นหรือไม่นะครับทุกท่านนะครับเอานะครับทีนี้วิธีการประกอบนะครับโดยสายพานนะครับของมิตซูบิชินี้เขาไม่ทำหัวสอนมาให้เวลาเราประกอบเราก็ประกอบตามนี้เลยนะครับให้เราสามารถอ่านหนังสือได้ไม่อ่านกับหัวก็แล้วกันละนะครับเอาแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับให้ระวังตรงนี้นะครับเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงด้านล่างเนี่ยเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงด้านล่างมันจะมีริมอยู่นะครับเคยเจอแล้วนะครับสวมฟันเฟืองเข้าริมหลุดนะครับพอริมหลุดตั้ง mark ไปเสร็จสับเรียบร้อยสตาร์ทเครื่อง test นะครับลูกชนวาล์วกระเดื่องหักเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นเรื่องริมอย่าให้พลาดเป็นเด็ดขาดนะครับทุกท่านนะ ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมาเลยนะครับเพื่อนๆเราก็เอาลูกรอกตัวใหญ่เนี่ยนะครับมาขันเข้านะครับโดยมีน็อตอยู่สองตัวนะครับมาขันเข้าแบบนี้เลยนะครับนี่ร้อยน็อตเข้าไปนะครับมีน็อตนี่น็อตตัวหนึ่งอยู่ตรงปลายเนี่ยใต้ปลายคีมนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านใต้นะครับอ่าใต้ลูกรอกนั่นเองนะครับทีนี้เราก็เอาสปริงมาวางในตำแหน่งนี้นะครับอ่าด้านสั้นอยู่ล่างด้านบนอ่าด้านยาวอยู่บนนะครับทีนี้เราก็บิดมานะครับบิดมาแบบนี้นะครับเอาคีมนะครับอันนี้มือเดียวนะทำยากนิดนึงพอบิดมาแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะครับเออดันเข้าไปมันค้างไม่รู้มันค้างหรือเปล่านะครับอ่าพอดีมือ อ่ามือยกกล้องขึ้นนะครับเพราะว่าผมดันนะ เอาใหม่ครับใส่ให้ดูนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้กล้องอ่ามุมนี้ก็บังอีก <laughs> นะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆก็รู้วิธีการใส่แล้วเนาะนะครับ อ่าในตำแหน่งนี้เลยนะครับเพราะว่าเราจะใส่น็อตพอเราใส่น็อตลูกรอกแล้วเราดันลูกรอกนะครับเราดันลูกรอกมาทาง อ่ามาทางด้านแคมนะครับเราต้องงัดมาทางด้านแคมแล้วก็ล็อกน็อตไว้นะครับเพื่อนๆพอเราล็อกล็อกน็อตไว้แล้วนะครับเราก็ใส่สปริงนะครับ อ่าถ้าเราไม่ล็อกน็อตมีโอกาสที่นะครับสปริงตัวนี้จะหลุดจากตำแหน่งนะครับเราต้องล็อกไว้ก่อนนะครับอ่านี่นะครับพอใส่เข้าไปปั๊บ นะครับมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้แหละนะครับ มันก็จะดันอยู่แบบนี้นะครับอันนี้เขายังไม่สุดเด้อนี่หลุดปะนอนี่พี่น้อง <laughs> นะครับสปริงตัวนี้แข็งมากเลยนะครับทุกท่านนะเออเราก็ล็อกตำแหน่งนี้ไว้ก่อนนะ ต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับเห็นไหมตำแหน่งที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับก็คือเมื่อเราใส่สปริงดันเข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็คลายน็อตใช่ไหม คลายน็อตเบอร์สิบสองตัวบนเนี่ยนะครับอ่าพอเราคลายน็อตปั๊บทีนี้เราก็จะงัดแบบนี้นะครับ งัดมาให้สุดเลยนะครับ คลายน็อตแล้วก็งัดมาให้สุดพองัดมาให้สุดแล้วนะครับอ่าเราก็ทำการล็อกน็อตเบอร์สิบสองนะครับงัดไม้สุดแล้วก็ล็อกน็อตเบอร์สิบสองไว้นะครับอ่าต่อไปเราก็ทำการปรับตั้ง mark เช็ค mark ด้านล่างนะครับ mark เพลาข้อเหวี่ยงตรง นะครับอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ mark เพลาข้อเหวี่ยงให้ตรงก่อน พอ mark ข้อเหวี่ยงตรงทีนี้นะครับเราก็คล้องสายพานเลยนะครับในขั้นตอนการคล้องสายพานให้เพื่อนๆคล้องสายพานฝั่งทางด้านปั๊มก่อนนะครับของปั๊มตั้งปั๊มให้ตรง mark ก่อนนะครับอ่าถ้าใครอยู่สองคนก็ให้เพื่อนนะครับเอาปากแกเบอร์สิบเก้าจับปั๊มไว้อย่าให้มันเคลื่อนนะแล้วทีนี้ก็เอาสายพานคล้องลูกรอกก่อนนะครับคล้องลูกรอกแล้วค่อยไปดันใส่แคมนะครับเพื่อนๆเวลาใส่แคมเราก็ต้องเอาเข้าให้อ่ามันเสมอกันนะครับทั้งด้านบนด้านล่างค่อยๆดันเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะทีนี้เราก็ทำการตรวจเช็ค mark อีกหนึ่งรอบก่อนที่เราจะทำการปรับตึงสายพานนะครับอ่าขั้นตอนนี้มันยากนะที่ผมพูดนี่ดูเหมือนง่ายไม่ใช่นะครับยากเหมือนกันนะในการตั้ง mark นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราอยู่คนเดียวนะใครอยู่คนเดียวก็ใช้เท้านะครับในการอ่าดันดันปั๊มไว้ไม่ให้ปั๊มมันเคลื่อนนะครับเวลาที่เรานะครับประกอบสายพานนะครับเอาปากแกสวมปั๊บเท้าเหยียบไว้เลยนะครับ <laughs> เทคนิคครับพี่น้องเทคนิคนะครับอ่ามันเป็นสูตรนะครับหลังจากที่เราทำการเช็ค mark เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็นะครับให้เพื่อนๆทำการคลายน็อตนะครับเพื่อทำการปรับตึงสายพานไทมิ่งเส้นใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเหมือนเดิมครับคลายน็อตเบอร์สิบสองสำหรับปรับตึงสายพานไทมิ่งปล่อยให้สปริงมันดันไปเองอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องไปงัดช่วยนะครับไม่ต้องเอาตึงขนาดนั้นนะครับเอาแค่แรงกดของสปริงก็พอที่สำคัญก็คือเรื่องของลิ่มนั่นแหละนะครับลิ่ม ลิ่มเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงด้านล่างอย่าให้หลุดอย่าให้หายนะครับต้องอยู่ในตำแหน่งเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเมื่อเราประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับสายพานใส่ทางด้านนี้เลยตามนี้เลยนะครับทุกท่าน เอานะครับเมื่อเราประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการหมุนเช็คนะครับอ่าว่าสายพานของเรามีอาการตึงไปตึงเป็นบางจังหวะหย่อนเป็นบางจังหวะไหมแต่ที่แน่ๆนะครับผมใช้สายพานมิตซูบิชิตัวนี้นะครับไม่ว่าจะหมุนไปกี่รอบกี่รอบสายพานก็ตึงเท่ากันเสมอไม่มีจังหวะหย่อนเลยนะครับเพื่อนๆนะซึ่งต่างจากหลายๆยี่ห้อที่ผมเคยใช้มานะครับบางยี่ห้อตึงๆหย่อนๆนะครับเวลาขับไปแล้วมันมีเสียงหอนนะครับสายพานมันกลับคือนั่นหมายความว่าระยะ ฟรีระยะช่องว่างนะครับของฟันเฟืองมันสั้นยาวไม่เท่ากันมันก็เลยกลายเป็นเหมือนจังหวะหนึ่งตึงจังหวะหนึ่งหย่อนนั่นเองนะครับทุกท่านทีนี้นะครับก็เข้ามาสู่ขั้นตอนของการขันน็อตเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพื่อนๆการขันน็อตเพลาข้อเหวี่ยงใครจะใช้ลักษณะการกระทุ้งลงไปแบบเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นก็ได้นะครับหรือนะครับอีกเทคนิคหนึ่งนี่นะครับเอาสอดลงด้านล่างแบบนี้แล้วก็ค้อนตีเลยนะครับค้อนตีเข้าให้มันแน่นเลยนะครับอาจจะตีหลายรอบหลายครั้งหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ในขั้นตอนการประกอบนั้นก็อย่าลืมว่านะครับ ให้หยอดน้ำยาล็อกเกลียวที่น็อตด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆให้หยอดน้ำยาล็อกเกลียวที่น็อตด้วยก็แล้วกันนะ เอานะครับหลังจากที่เราทำการประกอบเข้าไปนะครับเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเราจะสังเกตได้ว่าสายพานไม่มีการสั่นกระพือเลยนะครับถ้าเป็นสายพานบางยี่ห้อมันจะสั่นกระพือมันจะแกว่งนะครับดิ้นขึ้นดิ้นลงนะครับอันนี้นิ่งเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับไม่มีอาการสั่นกระพือแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆก็ตามนี้เลยนะครับเอานะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ใช้รถ Mitsubishi แอล สองร้อยสี่ ดี ห้าหก ทุกรุ่นสวัสดีครับ